ทันทีที่ผมเปิดประตูห้องนอนออก กลิ่นเหม็นเน่าก็เข้าปะทะใบหน้าอย่างจัง แต่ภาพที่ผมเห็นนั้นสะเทือนใจผมยิ่งกว่า เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้นคือ เรื่องราวที่ถูกหยิบนำมาเล่าในคราวนี้ เกิดขึ้นกับโบ๊ทและเพิ่ม โดยสถานที่เกิดเหตุนั้น เป็นวัดแห่งหนึ่ง ที่เพิ่มได้อาศัยเป็นเด็กวัด แล้วก็พักอยู่ที่นั่น และโบ๊ทกับเพิ่มนั้นรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทั้งสองคนจึงมักจะติดต่อกันอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าโบ๊ท จะต้องย้ายตามพ่อที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดก็ตามที ซึ่งในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ และโบ๊ทได้มีโอกาสกลับบ้านเกิดมาอยู่กับญาติทางฝั่งแม่ ในช่วงระยะเวลานั้น เพิ่มก็ไปอาศัยเป็นเด็กวัดอยู่พอดี โบ๊ทจึงมักจะมีเวลาแวะไปอยู่ที่วัดบ่อยๆ เพื่อพบปะกับลูกพี่ลูกน้องคนสนิท รวมไปถึงทำความรู้จักกับพระที่วัด เพราะว่ายายของโบ๊ทได้เกริ่นๆไว้ว่า หากปิดเทอมใหญ่ปีหน้า ก็อยากจะให้โบ๊ทกลับมาบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ที่วัดมักจะจัดทุกๆปี ดังนั้นโบ๊ทจึงถือโอกาสนี้ แวะไปดูการบวชที่วัดไปด้วยเลย ซึ่งหลังจากการบวชภาคฤดูร้อนของปีนี้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว โบ๊ทก็มักจะแวะเวียนไปที่วัดเรื่อยๆ และจะมีบางครั้ง ที่ในตอนเช้าโบ๊ทจะตามเพิ่มออกไปบิณฑบาตกับหลวงตาที่วัด กิจวัตรประจำวันของโบ๊ทจะเป็นเช่นนี้อยู่ทุกวัน จนเพิ่มเอ่ยชวนให้โบ๊ทลองมาเป็นเด็กวัดด้วยกัน เพราะจะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าบ้านจะไม่ได้ไกลจากวัดมากก็ตามที และเพียงไม่นาน โบ๊ทก็ตัดสินใจขอยายไปอาศัยเป็นเด็กวัดในช่วงปิดเทอม ซึ่งทางตาและยายก็ไม่มีใครคัดค้านหรือว่าอะไร ดังนั้นหลังจากมาอาศัยเป็นเด็กวัดแล้ว โบ๊ทจึงช่วยงานหลายๆอย่าง พร้อมกับติดตามหลวงตาไปบิณฑบาตในทุกๆเช้า จนกระทั่งมีวันหนึ่ง ที่มีคนมานิมนต์ให้หลวงตาไปสวดศพที่หมู่บ้านใกล้ๆกัน โบ๊ทและเพิ่มจึงมีโอกาสได้ติดตามไปยังงานศพที่ว่า และในระหว่างที่ถึงเวลาสวดนั้น พวกโบ๊ทและเพิ่มก็นั่งฟังสวดอยู่ทางด้านนอก จนกระทั่งการสวดได้เสร็จสิ้นลง ทั้งสองก็ได้เตรียมตัวกลับวัด พร้อมกับหลวงตา ซึ่งหลังจากที่ลงรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มและโบ๊ทจึงรับหน้าที่ไปปิดประตูวัด ต้องขออธิบายก่อนว่า ประตูวัดเป็นประตูเหล็กดัดเชื่อมกันคนละฝั่ง โดยการปิดและเปิดนั้นจะเหมือนประตูบ้านทั่วไป โดยในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจับประตูกันคนละบานนั้น โบ๊ทก็เห็นว่าเพิ่มหยุดชะงัก พร้อมกับมองไปทางถนน ที่มีไฟริมถนนเพียงไม่กี่จุดเท่านั้น โบ๊ทจึงลองเพ่งมองตามเพิ่มไป ก็พบว่ามีใครบางคน กำลังปั่นจักรยานไปตามถนน ซึ่งเสียงเสียดสีกันของจักรยานคันเก่านั้น ทำให้ทั้งคู่ที่ได้ยินรู้สึกขนลุก และหลอนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อโบ๊ทเห็นว่าบรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว จึงรีบสะกิดเพิ่มให้เริ่มปิดประตูและกลับเข้าที่พักของเด็กวัด ซึ่งพอเพิ่มรู้สึกตัวแล้ว ทั้งสองหนุ่มจึงรีบปิดประตูวัด และรีบกลับเข้าที่นอนด้วยความรวดเร็ว โดยเหตุการณ์อันน่าแปลกประหลาดในครั้งนี้ ก็ถูกโบ๊ทนำมาเปิดประเด็นในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพยายามข่มตานอน ซึ่งหลังจากที่โบ๊ทเปิดประเด็นได้ไม่นาน อยู่ๆภายในห้องก็เงียบกริบ โบ๊ทจึงหันไปมองเพิ่ม ก็เห็นว่าเพิ่มนอนนิ่งไม่ไหวติ่ง ราวกับว่ากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ ดังนั้นโบ๊ทจึงเอ่ยถามออกมาอีกครั้งว่าเป็นอะไร ซึ่งพอหลังจากโบ๊ทพูดจบ เพิ่มก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่าที่เห็นกันเมื่อกี้น่ะ ไม่ใช่คน พอเพิ่มพูดจบไม่ทันไร หมาที่อยู่ในวัด ก็พากันทั้งเห่าและหอน โดยไม่ได้นัดหมาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวินาทีนั้น ทำให้ทั้งเพิ่มและโบ๊ทต่างพากันนอนนิ่ง โดยไม่มีใครปริปากพูดสิ่งใดออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว แม้กระทั่งจะหลับตาก็ยังไม่กล้า และเพียงชั่วอึดใจเดียว เสียงปั่นจักรยานคันเก่าที่เสียดสีกันอยู่นั้น ก็ลอยแว่วเข้ามาในหูของทั้งคู่ จนทำให้โบ๊ทและเพิ่ม รีบหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจ แต่ทั้งสองก็ต่างไม่มีใครพูดอะไรออกมา นอกเสียจากเพิ่มที่ยกมือขึ้นเป็นเชิงสัญลักษณ์ให้โบ๊ทเงียบ และเพียงไม่นานนัก เสียงปั่นจักรยานที่ได้ยิน ก็ค่อยๆเงียบหายไป พร้อมกับเสียงหมาที่หยุดเห่าหอน ในตอนนั้นเอง เพิ่มถึงกระซิบบอกให้โบ๊ทนอน และพรุ่งนี้ค่อยถามในสิ่งที่สงสัย และในเช้าวันนั้น หลังจากตามหลวงตาและพระลูกวัดออกไปบิณฑบาตกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โบ๊ทก็รีบถามลูกพี่ลูกน้องคนสนิทในทันทีว่า สิ่งที่ได้เจอเมื่อคืนนั้น มันคืออะไรกันแน่ และหลังจากที่ถามไปแล้ว เพิ่มก็เล่าเรื่องราวอันน่าสุดสะพรึงให้กับโบ๊ทได้ฟัง โดยเพิ่มได้เล่าว่า เสียงจักรยานที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงจักรยานของเด็กวัดคนเก่า ที่อยู่ที่นี่มานานมากแล้ว แต่ก็ได้มาโชคร้าย เพราะประสบอุบัติเหตุ จากการแอบออกไปดื่มเหล้า แล้วปั่นจักรยานลงหนองน้ำจนเสียชีวิต แต่ก็ใช่ว่าคนที่อยู่อาศัยในวัด จะพบเจอกันทุกคน เพราะส่วนใหญ่คนที่เจอมักจะเป็นคนที่เดินทางผ่านหนองน้ำที่มีเด็กวัดคนเก่าเสียชีวิต เพราะเหมือนกับว่าคนที่เสียชีวิตไป อยากจะตามกลับมาอาศัยอยู่ที่วัดด้วย แต่ก็มาไม่ได้ เพราะจิตผูกติดอยู่กับสถานที่ที่ตนเองเสียชีวิต ซึ่งหลังจากที่เพิ่มเล่าจบ โบ๊ทก็โพล่งขึ้นมาทันที ว่าถ้าจำไม่ผิด เมื่อวานตอนขากลับจากงานศพ เหมือนว่าลุงคนขับจะขับผ่านหนองน้ำ และในขณะที่กำลังนั่งรถผ่านนั้น โบ๊ทก็จำได้ว่า ตนเองเห็นจักรยานคันเก่า จอดอยู่ตรงริมหนองน้ำ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนหาปลา หรือเป็นพวกขี้เหล้าเมายาทั่วไป จึงไม่ได้เอ่ยทัก หรือว่าพูดอะไรออกมา และเรื่องราวอันแสนจะสุดสะพรึง ที่เพิ่มได้เล่าให้โบ๊ทฟัง ก็จบลงแต่เพียงเท่านั้น โดยที่ครู่ถัดมา โบ๊ทก็ได้ตัดสินใจที่จะขอกลับไปนอนบ้านสักสองสามคืน เพราะเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอเมื่อคืน ยังทำให้รู้สึกหวาดผวาไม่หาย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอแบบใกล้ชิดก็ตามที ส่วนตัวเพิ่ม เมื่อเห็นว่าลูกพี่ลูกน้องไม่ค่อยโอเค เพิ่มเองก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร พร้อมกับบอกโบ๊ทไปว่า ประมาณเย็นๆ จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้าน และพอเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงเย็น เพิ่มก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับไปส่งโบ๊ทที่บ้าน ตามที่ได้ตกลงกันไว้ในช่วงเช้า ซึ่งหลังจากที่โบ๊ทกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากถูกตาและยายซักไซ้ ถึงเหตุผลที่กลับมานอนที่บ้าน โดยโบ๊ทได้โกหกไปว่า ตนเองคิดถึงบ้าน เลยอยากจะกลับมาสักสองสามวัน กระทั่งกินข้าวเย็นเสร็จ และแยกย้ายกันเข้าห้องใครห้องมัน โบ๊ทก็นอนเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย พร้อมกับต้องการที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือในกระเป๋า ออกมาเล่นเกมฆ่าเวลา แต่พอเปิดกระเป๋าและค้นดู กลับพบว่าโทรศัพท์ไม่อยู่ตรงนั้น โบ๊ทจึงตัดสินใจออกไปหยิบโทรศัพท์ของยาย แล้วโทรหาเพิ่ม เพื่อถามว่าตนเองได้ลืมโทรศัพท์ไว้ที่วัดหรือเปล่า และคำตอบที่ได้รับจากเพิ่มก็เป็นไปตามคาด เพราะว่าโบ๊ทเผลอลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง โบ๊ทจึงบอกกับเพิ่มว่าเดี๋ยวจะออกไปเอาโทรศัพท์ เพราะกลัวว่าจะไม่มีอะไรทำ แต่พอโบ๊ทพูดยังไม่ทันจบประโยคดี จู่ๆก็ถูกเพิ่มขัดขึ้นมา ราวกับว่าไม่อยากให้โบ๊ทออกไปเอาโทรศัพท์ โบ๊ทจึงสวนกลับไปว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ให้เพิ่มนำโทรศัพท์มาส่ง แต่เพิ่มก็กลับปฏิเสธ จนทำให้โบ๊ทรู้สึกงงเป็นอย่างมาก โดยตอนนั้นโบ๊ทก็รีบตัดสาย และได้ข้อสรุปให้ตนเองว่า จะขับมอเตอร์ไซค์กลับไปที่วัด เพื่อนำโทรศัพท์กลับมาเล่นก่อนนอน และเมื่อตัดสินใจได้แล้ว โบ๊ทจึงหยิบกุญแจ และขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่วัด โดยไม่ได้บอกตาและยาย จนกระทั่งขับมอเตอร์ไซค์มาจอดลงหน้าวัด โบ๊ทก็หยิบโทรศัพท์มือถือของยายขึ้นมา เพื่อโทรหาเพิ่ม เพื่อจะบอกให้เพิ่มนำโทรศัพท์มาส่งให้ที่หน้าประตู แต่พอโทรติด เพิ่มก็กลับบ่ายเบี่ยง พร้อมกับบอกว่าให้โบ๊ทเข้าทางประตูเล็กเอง พอได้ยินลูกพี่ลูกน้องพูดแบบนั้น โบ๊ทก็ขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืด จึงตัดสินใจเดินอ้อมไปเข้าประตูเล็กที่อยู่ตรงข้างวัด โดยหลังจากที่เปิดประตูและก้าวเข้ามาด้านในวัดเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศโดยรอบก็เริ่มแปลกขึ้นมาในทันที เพราะอยู่ๆ โบ๊ทก็รู้สึกขนลุกเกลียวไปทั้งตัว และก็ไม่อาจทราบสาเหตุของอาการขนลุกได้เลย หลังจากนั้นเพียงไม่นานนัก ขณะที่กำลังเดินมุ่งหน้าตรงไปยังที่พัก ที่เคยพักกับเพิ่มนั้น จู่ๆหมาก็เริ่มเห่าและหอนดังขึ้นเรื่อยๆ และด้วยความกลัว โบ๊ทจึงตั้งใจว่าจะรีบวิ่งจากจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้ ไปหาเพิ่มให้เร็วที่สุด แต่ในขณะที่กำลังก้าวขาเตรียมตัวจะวิ่งนั้น ฝีเท้าก็ต้องหยุดชะงักโดยอัตโนมัติ เมื่อสายตาปะทะเข้ากับอะไรบางอย่าง ที่คล้ายกับขาของคน แต่ทว่าลักษณะมันดูสูง จนโบ๊ทต้องแหงนหน้าขึ้นไปมอง และภาพที่เห็นในขณะนั้น ก็ทำเอาโบ๊ททั้งขนหัวลุก และก็ฉี่ราดในทันที เพราะสิ่งที่เห็นก็คือ เปรตตัวสูงพอๆกับต้นตาล ที่อยู่ด้านหลังวัด ลักษณะเหมือนคนไม่สวมเสื้อผ้า ผมเผ้ารุงรัง ลูกตากลวงโบ และลิ้นห้อยยาวลงมาจนถึงต้นขา กำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่ภายในบริเวณวัด โบ๊ทกลัวจนตัวสั่น และแทบจะขยับไปไหนมาไหนไม่ได้เลย กระทั่งรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของโทรศัพท์ ถึงจะพอขยับขาได้บ้าง และพอขยับขาได้แล้ว โบ๊ทก็ไม่รอช้าที่จะวิ่งออกจากวัดอย่างไม่คิดชีวิต พร้อมกับรีบขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยความรวดเร็ว โดยไม่สนใจแล้วว่า ตนเองต้องการใช้โทรศัพท์มือถือมากแค่ไหน และในเช้าวันถัดมา โบ๊ทก็บอกกับตาและยายว่า ตนนั้นจะย้ายกลับมาพักอยู่ที่บ้าน และจะไม่ไปเป็นเด็กวัดอีก เพราะเพิ่งพบเจอกับเหตุการณ์อันสุดสะพรึง ติดต่อกันสองคืน จนทนไม่ไหว ดังนั้นหลังจากที่ตัดสินใจอะไรได้แล้ว โบ๊ทก็กลับไปเอาโทรศัพท์ และของบางส่วนที่วัด พร้อมกับเล่าให้เพิ่มฟังว่า เมื่อคืนนี้เจออะไรมาบ้าง แต่พอเล่าจบ ก็เหมือนว่าเพิ่มจะไม่มีสีหน้าแปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียว และก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้าน เพิ่มก็ทิ้งท้ายให้โบ๊ทฟังว่า กูบอกแล้ว ว่าอย่ามาคนเดียว ถ้าไม่มีเพื่อนมาด้วย